เอาละพิซีดเบเกตตอนนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็มาพักกันในเรื่องของเกม ARK กันบ้างแล้วนะ ก็มาอยู่กันในเกม map Roblox โหมดเอ่อดอ D O O R ที่เด็กเขาแนะนำบอกพี่ ผมขอร้องเลยพี่พี่เล่นพี่ต้องเล่นสักทีนะพี่ขอให้พี่ได้เล่นสักครั้ง ก็วันนี้ก็มาเล่นกันเลยแล้วกันนะ เมื่อกี้กดตอนเปิดดูหน้าเว็บคนเล่นถึง สี่หมื่นกว่าคนเลยนะ
โอ้ย
สี่หมื่นคนเลยนะนี่มันยิ่งกว่าเกมแบบว่าใน
โอ้ย
Steam ที่แบบดังๆบางเกมซะอีกนะสี่หมื่นคนเลยนะก็ไม่รู้จะขนาดไหนกันเชียวเดี๋ยวก็มาลองกันดูก็เป็นเกมแนวสยองขวัญนะนะเอาเข้าลิฟต์ตรงนี้แม่งเลยได้ไหมอยากรู้ว่าสยองจริงเหรอแต่สักสี่หมื่นคนน่าจะโอเคป่ะน่าจะเหมือน
จะไป
Mimic ป่ะ
อาจจะเหมือนคำพงนะ
ครับผมอุ้ยผิดลิฟต์อย่างนี้เลยแต่มันทำดีอยู่นะเฮ้ย
อุ้ย อุ้ยทำได้อยู
โอ้
่
เกมเขาบอกว่าเออที่ว่าอ่านคร่าวๆมาแล้วก็คือห้ามเปิดประตู
เหรอห้ามเปิดประตูสักบานเลย
เออ เลยชื่อว่าดอแล้วจะเล่นทำไมถ้าไม่เปิดประตูอะไรเลยอ่ะ
เปิด เปิดแต่บานแรกเลยใช่ไหม
อุ้ยตรงนี้แม่เนี่ยเปิดปุ๊บตายไปเลยป่ะเฮ้ยเปิดลิฟต์ได้แล้วอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยภาพเอาเรื่องอยู่นะ
อุ้ยเป็นตัวละครเราด้วยไม่น่ากลัวเลยอ่ะ
เฮ้ย first person
แต่มันทำมา smooth จังเลย Roblox ทำได้สวยขนาดนี้เลยเหรอนี่คือกุญแจห้องศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ใช่ต้องไปห้องศูนย์ศูนย์หนึ่ง
มึงว่ามันจะแบบว่าอาฮูอาห้าตรงหน้าจอเราไหมแต่ว่าพวกเราเล่นเกมผีเก่งมากคงไม่น่าจะตกใจแล้วมั้งเดี๋ยวนี้
ใช่ใช่ใช่นี่ก็แค่เกม Roblox ไงเออ
พวกเราเก่งเก่งมากแล้วกล้ามใหญ่ขนาดนั้นเลย
เราชาชินกับมันไปแล้ว แต่นี่ไง
วิ่งโต
ทำเป็นเก่งระวังกล้ามเล็กนะไอ้น้อง
เฮ้ยซ่อนในตู้
เฮ้ย
เอ้ย
มันจะมาล่าเออ
ซ่อนในตู้ได้แสดงว่ามันล่าได้เฮ้ยมีสองมีสองตู้ให้ซ่อนเลยแสดงว่าเปิดประตูนี้ไปต้องเจอแล้วแน่
ระวังนะ เบเกตการคาดเดาสูงมากเลยแต่ว่าขี้โม้งั้นเหรอ
ๆไม่มีพูดพูดไปงั้นเลย
กี่โมง เฮ้ยแต่มันห้ามเปิดประตูนะมึงมึงเปิดไม่หยุดเลยอ่ะ
เฮ้ยมีจดหมายอย่างนี้ด้วยจดหมายรักใคร
พี่วังนะเปิดก็ไปมันบอกห้ามเปิดประตูไม่เหรอ เปิดทำไมตู้เยอะจังวะ
นั่นดิ
เออหรือว่ามันเยอะไปด้วยวะ
มี มีให้ซ่อนเยอะไม่แน่เลยผมว่า
มึงว่ามันเยอะไหมภูมิ
มันทำมาเผื่อมันมันทำมาเผื่อสิบสองคนเลยน่าซ่อนได้สิบสองคนเอ้ยประตูนี้พัง
อุ้ย เนี่ยแล้วแมปประตูที่เขาว่ากันว่าน่ากลัว อุ้ยเสียงอะไรวะ
เสียงเก้าอี้ลากอยู่ข้างบน ประตูนั้นถูกล็อกอยู่ ไปมีมันเคาะด้วยขอเปิดดูหน่อย
อย่านะ
เปิดได้ป่ะมันมันเป็นแผ่นไม้อยู่อะ
ไม่ได้
กูว่าอยู่ในเนี่ย
ไม่ได้แต่มันก็ออกมา
เลขสวยมากเลยอ่ะ
อ๋อมันเป็นประตูเป็นบานเป็นเลขไปเรื่อยๆว่ะ
โอ้ยเราอาจจะไปเจอที่สี่ศูนย์เจ็ดนะ
เออ หรือว่ามันไม่น่ากลัวแล้ววะ
หรือว่าอาจจะแค่ปลาหี่วะมึงว่าไงวะ
เออแบบเปิดประตูไปเรื่อยๆแล้วจบเกมไปเลยอ่ะ
เฮ้ยสิ้นซาดเกมเวอร์
อาจจะไม่ อาจจะไม่มีอาจจะไม่มีอะไรยันจบเกมมันก็ได้นะ
เออ
บ้ามันต้องมีดิ
เออ
แค่เดินเล่นอย่างเงี้ยเฮ้ยทำไมตรงนี้เดินไวขึ้นนะ
เออ
เฮ้ย เฮ้ย
เปิดเข่าตู้
โอ้ยเฮ้ย
เข่าตู้แล้วได้ยินเสียงอย่างเงี้ย
เอากูตายเลย
เชี่ยอะไรวะ
เสียงมันมาไงพี่
ตัวอะไรไม่รู้แบบ กูตายเลย
มึงเมื่อกี้มึงเข้าตู้ทันปะ
ผมว่าเท่าผมว่าเข้าทัน
ไม่ทัน
ทันทันแล้วไม่ตายเหรอ
ไม่ตายใช่
แล้วบูมตายไหม
ผม
เอากูตายแล้วอ๋ออ๋อ
ตาย
คือต้องเข้าคือต้องเข้าไปแต่ผีมาเร็วอย่างนี้เออ
พี่เดียมมาแล้วสองคนเลย ใช่มาเป็นเสียงอะเสียงมาแต่ไกลเลยผมเลย
โอ้
อ๋อ
กดเข้า
โอเคกูจะเกิดในยี่สิบวิอ่ะแต่ว่าเติม Robux เพิ่มเติมได้เลยอ่ะ
มาเจอ เจอกันที่ห้องสิบสามไปเจอกันที่ห้องสิบสอง
เจอที่ซีซาต่างหากไอ้นาง
<laughs>
แกน่ะต้องมาซีซา
เฮ้ยเป็นเกมหลบผีอะเนี่ย
เออเฮ้ยแต่ว่าเอาเรื่องอยู่นะถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้อ่ะ
โอ้โอ
แล้วเราจุดจุดจุดหลักเราต้องทำอะไรอะพอยเราอะเปิดประตูอะ
โอ้ เอา ไม่เห็นจะรีวอฟได้เลยอ่ะรีวอฟไม่ได้
เออรีโพสไม่ได้อะ
<laughs> รีวอฟอ่ะ
อ่ะผมอยู่พี่พี่พี่ดูผมอยู่ไหมหรือว่าอะไร
ดูอยู่ดูอยู่
พี่พี่ดูอยู่
เอ้ย
อุ้ยเข้าทางนี้ได้ด้วยไอ้เหี้ยแต่ผีมันมาโคตรเร็วเลยนะ
ให้ไวมากเลยแบบพุ่งมามันเคลี้ยงเลย
เมื่อกี้ผีมาแบบตกโคตรตกใจเลยไอ้เหี้ยคือแบบไม่ไม่รู้เลยว่าแบบต้องต้องให้เข้าไปก่อนโอเคกูเข้าใจละ เฮ้ย
เสียงเสียงมันมาไวมากเลย
มาแล้ว
เนี่ยมาละมาละเข้าตู้ โอ้
เฮ้ย
เยี่ยยังหลอน
เหี้ยเอาเรื่องอยู่อะเฮ้ยนี่เหรอไอ้ไอ้เกมประตูที่เขาว่ากันไอ้มันน่าจะมีผีตัวอื่นหรือไม่อย่างเงี้ย
ไป
เฮ้ย
เฮ้ยให้มีตุ๊กตามองตลอด
เฮ้ย
เฮ้ยมันเฮ้ยมันมีผีอื่นด้วยเว้ยใช่ป่ะ
เวลาด้วย เฮ้ยเนี่ยเนี่ยมันมองเราอยู่เนี่ยมองผมอยู่ เฮ้ยมันมองผมเรื่อยๆด้วย
เฮ้ยดูดิเริ่มหลอนแล้ว
เออ มันมีผีอื่นด้วยอ่ะอุ้ยโคตร spoil เลยเบรกโคตร
เฮ้ย ถ้าเกิด
spoil เลย
ถ้าเกิดผมไม่ซ่อนนะมันอาจจะมองผมจนผมตายไปเลยนะ
เฮ้ยที่ไหนเนี่ย
ถ้าไอตัวถ้าไอตัววอกมาก็อาจจะต้องซ่อนนะ
โอ้ อะไรอ่ะ
เฮ้ยผีใหม่
โอ้ย
เฮ้ยให้หนีเหรอ
โอ้ย โอ้ยเบเกตไปเร็ว
โอ้
เฮ้ย
โอ้ยทำมันดีว่ะ
ลั่งโอ้ เฮ้ยไม่มีเนื้อเรื่อง
เฮ้ยมันวิ่งมาแล้วไปเกิด
เฮ้ย ไอ้กูหันไปดูมันวิ่งมาโคตรช้าเลยอ่ะมันแบบเพลงเหมือนจะวิ่งไล่มึงเร็วอ่ะแต่มันไล่มึงช้ามากเลยเว้ย
<laughs>
มึงที่ห่างจากมันไปเป็นกิโลแล้วตอนนี้
แต่เพลงเพลงมันเพลงมันไว
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยเก็ตแน่เก็ตแน่โอ้ตายเลย
เลยนะ โอ้โดนจับด้วยมีโดนจับด้วย
โอ้ยเหี้ยมันวิ่งเร็วกว่าเมื่อกี้
โอ้ยมีโดน มีโดนจับด้วยโดนจับเข้าตู้เมื่อกี้ผมแล้วก็ตาย
โอเค play again play again มามามาเราเราจะไปกันไหมว่าไปได้ไกลเท่าไหร่
ไป
ไปแล้วกู speedrun ละกูซีซาร์แล้วตอนเนี้ย
โอ้โอ้โดนแทงโดนจิ้ม
ทำไมกูโดนอะไรวะ
โอ้ยโดนจิ้มวัดผมโดนอะไรจิ้ม
ผีผีมาพี่ผีมาเหรอ
ไม่รู้กูเข้าตู้ไปแล้ว
ผีใหม่เหรอ
เฮ้ยผีใหม่เหรอ
เออมันสุ่มเหรอ
ไอ้ไม่ซ้ำไม่ซ้ำเหรอว้าว
ป้าขี้โมเอากูตายแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมโดนแทงเรื่อยๆตรงนี้เกิดอะไรขึ้น
ทำไมกูแอบเอ้าทำไมแอบแล้วตายอะทำไมอะ
เออ กูเป็นเศษเลยอะ
โดน โดนดีไอฆ่าโดนดวงตาฆ่า
อ๋อโดนดวงตาฆ่าตายเอ้ยกูกูยังไม่ตายที
อาจจะเป็นตัวที่แบบอ๋อห้ามมองโอเคห้ามมองมันเราไม่แต่เรามองไม่เห็นเลยนะมันคือตัวอะไร
เออมันกูอยู่หน้าประตูด้วยซ้ำอะกูไม่ได้มองมันอะ
อ๋อ อ๋ออ๋อต้องต้องก้มหน้าให้มันด้วย
หรอ
อ๋อมันมันอยู่ไอ้นี่มันอยู่ตรงหน้าประตูแต่เรามองไม่เห็นมันไงแต่ว่าแบบ <laughs> โบบอกมันทำคิดว่าเรามองเห็น
โอ้โอเคกูเข้าใจแล้วไอ้เหี้ยมึงมีหลายตัวโอเค โอเคเอ้ยสนุกดีนะสนุกดีนะ
โอเคแต่ เออมันไม่ซ้ำมันดูไม่ซ้ำเนี่ยถ้าเกิดเป็นถ้าเกิดเป็นในตัวนั้นเราก็ต้องตัววักต้องเข้าตู้เลย
เออโอเคไม่มีห้ามมองด้วยว่ะเอาเรื่องว่ะห้ามมองก็คือห้ามแอบตู้ด้วยนะเว้ย
ว้าว
เพราะแอบแอบตู้แล้วมันจะเหมือนเหมือนยันอะไรแล้วไล่มึงออกมาเว้ยไอ้นี่เนี่ยเหรอคือเกมที่เด็กเขาบอกน่ากลัวมันออกจะแบบมันออกจะแบบหลบหลบเอเลี่ยนมากกว่าเว้ย
ต้อง เหมือนเล่น Temple Run อยู่เลย
เออ
เกมมันโคตรผู้ใหญ่เลยอ่ะเด็กผู้ใหญ่อ่ะ
เออไม่ใช่เกมเด็กเลย
มันคือเกมผู้ใหญ่อะว่าแล้วทำไมเล่นกันสี่หมื่นคนกูว่าน่าจะสนุกตรงนี้แหละสนุกตรงที่เติมเติมตังค์ไหม เติมตังค์ผ่านไหม
ไม่ผมไม่เติม
skip ด่านไหมนี่ไงมีแบบ lockpick ด้วยเอ้ย
เรายังไม่รู้เลยมันทำอะไรได้
วิตามินนะกินแล้ว healthy ดีด้วยอ่ะ
เฮ้ยเพิ่มเลือดเพิ่ม speed
เอาไว้เปิดประตูที่แบบว่ามันมันล็อกอยู่เปล่าเอาไว้หนีอ่ะ
น่าจะอย่างนั้นเหรอมั้ง เฮ้ยแล้วห้องมันเปลี่ยนไปทุกๆห้องด้วยเหรอ
เออมันเออมันไม่มันไม่ซ้ำกันเลยเนี่ยดีนะ
เออเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยวะ
เออ map มันไม่ซ้ำเลยว่ะไอ้เหี้ยทำมาดีว้าย
เฮ้ยมีเปิดตู้เจอผีแล้วกูชี้เลย
ไอ้ผีใหม่เหรอผีที่มันอยู่ในตู้เหรอคราวนี้
ไอ้เหี้ยเปิดตู้เจอผีไอ้เหี้ย
เหี้ยกูตกใจหมดเลยห่าเอ้ย
เนี่ยเปิดได้ละทำไฟ
เหี้ยไม่โคตรเอาเลยวะเหี้ย
ไอ้ดีนะเนี่ยไม่ซ้ำใช้ได้เลย
ไม่กล้าเข้ากูไม่กล้าเข้าตู้แล้วเนี่ย
ใช้ไม่ได้เลยไปเกต
ใช้ไม่ได้เลยสักนิด
ผมชอบมากเลยไม่ซ้ำเลย
ไม่ชอบเลย
รสชาติไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
เฮ้ยเสียงใครเดิน
ฮะ
โอเคไม่มีอะไร
โอ้ คิดไปเองทำให้ซีซัสกังวล
ไม่ <laughs> แล้วออกมาจากห้องเดียวเลย
บังอาจทำให้ซีซานหลบใต้เตียงอย่างนั้นเลย
เฮ้ย เข้าแล้วรีบเข้าตู้เร็ว
ปึ๊บ
ไอ้เหี้ยมันเข้าตู้กูไอ้สัตว์
<laughs>
เย้ย
อืมออก <laughs> ไอ้พี่พี่บุ๋มมาดูนี่ดิไอ้กดเกิดแล้วพี่จ่ายตังค์
พี่ก่อนเกิดแล้วพี่
จ่ายตังค์เลย
เออใจบักเร็ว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 
จ่ายตังค์
จ่ายบักเกิดเลยอืม
เฮ้ยเกิดป่ะ
เกิด
ตื่นที่ไหน
เกิดอยู่เกิดที่ไหนอ่ะ
แล้วกูเกิดประตูสิบสี่เลย
อ๋อนี่เกิดเกิดข้างหน้าเหรอ
อ๋อโอเคโอเคเยี่ยมไปรีบไปกันดีกว่าเรา
ก่อนที่มันจะมาอีกรอบเป็นตัววากด้วยตัวนี้
กูรอฟังเสียงอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ยเสียงมาปุ๊บเข้าตู้ก่อนละ มาแล้วมาแล้วเข้าตู้เข้าตู้
ไม่น่ากลัวเลย
ไม่ทันไหมผมไม่เป็นไร
ไม่ทันเหรอ
ไปเกลียดใจบลักไหม
เออไม่ทันตู้อยู่ไกลเกินตู้ของผมห้องเป็นห้องยาว
เฮ้ย ไม่ทันอย่างนี้ก็ซีซาดเลยนาง
ไปเลยซีซาร์
โอ้ซิซาน
ซีซาดเข้ายังไงอะ
ซิซานโลพี
ไปทางไหนเนี่ยเอ้าห้องนี้ห้องนี้ไม่ใช่ทางออก
เออเฮ้ย เฮ้ยกูมีกระจก
<laughs> แล้วเอาไปทำเหี้ยอะไรล่ะมีทำเหี้ยอะไรได้อะ
ไม่รู้อ่ะ
ไฟแช็กส่วนบุคคล
เฮ้ยมันให้เก็บอ๋อมันให้สลับรูปในประตูน่าจะเปิดมั้ง
เออว่ะแย่แล้ว puzzle เนอ
เออ puzzle เออ
puzzle
เคย
อ๋อนี่กระจกอยู่นี่นี่
อ๋ออ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
นั่งดู
นี่กระจกอยู่นี่ แล้วก็อันนี้
อ๋อสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วอ่าอ่าอ่าอันนี้อยู่นี่
เอออันนี้อยู่นี้เออ
ลองมันมาอีกรอบมั้ยเตรียมตู้ดี
โอเคเรียบร้อยไหนอะประตูเปิดยังโอ้
โอ้เปิดแล้วมี puzzle
เฮีย
โอ้ประตูลับเออ
ด้วย
ประตูลับเว้ย
ไปเลยเฮ้ยมืดมากเลย โอ้
เฮ้ยประตูนั้นมีแสง
โอ้ประตูสว่าง
โอ้ประตูบัฟ ฟื้นขึ้นมาไปเกต
ไม่
ไป ไปแก้ อะไร
เชี่ยมันไปยับมันไป
โดนคนเดียว
jump scare เว้ย
โดนคนเดียวด้วย
เชี่ยแม่งแล้วเลื่อนรถด้วยนะ เฮ้ยเหี้ยแม่งเอ้ยชี้ใบเอ้ย เชี่ยมันมีผีตัวอื่นอีกเว้ยพี่
มึงระวังนะเปิดตู้แล้วโดนเลยนะบางทีอ่ะ
ชักจะไม่ตลกแล้วไม่ซิซัดแล้ว
เฮ้ยแม่งเอ้ยแม่งเอ้ยเชี่ยเลื่อนรถด้วย
จำสแกร์
โอ้ย
ไปจับสแกนจะไปกูไม่เจอไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
โอ้ยหัวใจจะวาย
ที่ต้องหาปุ่ม
นั่นแหละไป
เจอแล้วเจอแล้ว
เอ้านั่นแหละป่ะเปิดแล้วขึ้น
เชี่ยแม่งทางขากลับมีอีกปะเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้
เหี้ยไอ้เหี้ย
แม่งเลยกูเกือบตาย
แม่งแม่ง jump scare ที่สว่างเลยนะไอ้เหี้ย
เออมันจำสเกลแบบกรีดเสียงแบบแสบหูมากอ่ะ
อย่างนี้ต้องเอาหูฟังออกครึ่งนึงไอ้น้อง
นี่ต้องถอดออกสองอัน
<laughs> ถอดหูฟังออกก่อนเลยแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเหี้ยนั้นมาแล้วถอดออกอ่ะ
เดี๋ยวผมฟัง
มึงฟังแล้วกูจะได้ยินเสียงมึงยังไง
<laughs>
เฮ้ย
ชิบหายละ เข้าตู้ก่อนละ
ไม่มีอะไรพี่มันแค่หลอกเฉย
พี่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 ถอยกลับมาก่อนพี่
เออบุมกูไปช่องต่อไปแล้วบุม
เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
อะไร
ไม่มีไม่มีอะไร
มี
ห้องยี่สิบเก้าบุม
มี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 มันฆ่ากูตายคาตู้เลยเหี้ย
เฮ้ยตัวเยอะแล้วนะ อย่าทิ้งกูไว้คนเดียวพวกมึง
หรือว่าเป็นเพราะพี่แอบนานเกินอาจจะแอบนานเกิน
เอาอย่างนี้ก็พี่ซีโซโล่ซะแล้ว
ไปไปเลยพี่
Solo Leveling ดูกูไอ้น้องไอ้พวกกระจอก
วิ่ง วิ่ง <laughs> เออผมจะไปบอกอะไรพี่เลยวิ่งเลยพี่
เฮ้ย ประตูไม่
พี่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 แอบตู้แอบตู้พี่
มาแล้ว
โอ้ กระจอกไอ้น้องดูพี่
ไปเลย
ไปต่อพี่ซี
อาจเป็นผู้หญิงที่มืดนานไม่ได้ผมว่า
ปีศาจ
โอ้
เลยต้องมีไฟแช็ก
เบ้
โซโล่ กูนี่ก็เก่งเหมือนกันนี่หว่าไอ้น้องดู
เฮ้ยสามสี่ let's go
อุ้ยไปเลย
เฮ้ยลูกตามาแล้วพี่
ตุ๊กตา
พี่พีต้องโดนแบบเดียวกันกับผมก็คือวิ่งหนีโอ้ย
ใครสน <laughs> เข้ามาเลยเดินตรงอย่างเดียวเลย
เฮ้ยวิ่ง นี่ไงได้เวลาวิ่งหนีบอสแล้ว
อืมก็แค่บอส
เฮ้ยพี่ทำไม่ได้นะพี่
go ทำไม่ได้พี่
ดูเดินถอยหลังเลยเดินถอยหลัง
อีกห้องหนึ่งอืม
เนี่ยมาแล้ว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 
ห้ามเดินชนมือนะพี่
ห้ามเดินชนมือนะพี่ห้ามเดินชนมือนะ
เดินชน ห้ามเดินชนมือ
ได้เลยเดี๋ยวกูจะแท็กมันเลย
ถ้าเกิด
ไปเลย
นั่ง
อืมโอ้โหกูโคตรเก่ง
เอ
อุ้ย
ไงเชื่อดูดิเฮ้ย
เออ ไม่เป็นไรมันยังไม่เร็วมันวิ่งช้า
ปากกลัวปากกลัว
โอ้ โอ้ความเก่งกาจ
โอ้ย
เฮ้ย เฮีย
โอ้ย
จะไปเจ้าโรบอกเอ้ยจะไปเจ้าโรบอก
โอ
โอ้ย
เอ้ย
้ยโอ้ย
โอ้
อย่าโดนมืออย่าโดนมือ
ย โอ้ ยโคตรเก่งไงน้อง
โอ้
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
โอ
โอ้้ พี่จะไปมองมันทำไม
เออเราต้องหาหาหา
พี่กลับไป หา
ไม่ไม่ไม่เออเออห้องขวา
เออ
หากุญแจ
หากุญแจอย่าบอกนะว่า
เปิดเปิดตู้
อย่าบอกนะว่า
ไอ้นั่นนะกุญแจอยู่ตรงเก้าอี้อะพี่ด้านซ้ายมือ
เฮ้ยพี่พี่ไปกุญแจเก้าอี้พี่กุญแจเก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้เออนั่นแหละ
ซ้ายมือซ้ายมือ เฮ้ยเทพ Roblox จริง
เออ
เฮ้ยนี่มันเทพ
เฮ้ย
Roblox นี่ว่า
เฮียพี่ซิเราบอกจริง
เฮ้ย
โอ้ อย่าใช้ไฟฉายเยอะเก็บไว้
เออเฮ้ยเฮ้ยแม่งเลย
<laughs> จำสัก
จำมาแก
โอ้จะไม่แกแล้วบังคับตายไปเลยอ่ะ
เออทำไมมันทำอย่างนี้วะไอ้เหี้ยทำไมมันบังคับตายวะไอ้เหี้ย
มันบังคับให้คนซื้อวิตามินเพื่อเติมเลือดได้เลย
ไอ้บังคับมันลืมบักเลยไอ้เหี้ยจังไรยิ่งหายเลยเกม
โอ้โหใจร้ายอ่ะใจร้ายมากเลยจำสเกตเงี้ยมันกรี๊ดเลยหูเลย
โอ้ยคนเยอะจังเลย
โอ้คุณยังรู้อยู่
เฮ้ย แต่คนขนาดนี้วิ่งกันสิบกว่าคนไม่น่ากลัวแล้วพวกเนอะ
เออมันจำสเกตกูเยี่ยวแตกเลยเมื่อกี้
โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็เกม Door ประตูของเรานะนายบอกว่าห้ามเปิดประตูอะ
เออเปิดไม่หยุดเลยอ่ะ
เออเปิดไม่พักเลยอ๋อแต่มันก็สนุกดีนะกูว่าทำไมคนมาเล่นเยอะเพราะว่ามันท้าทายดีนะมันมีผีหลายผีดีนะนะ
ใช่มันแบบไอจีอ่ะ
กู กูคิดว่าอนาคตก็ใส่มาได้อีกเรื่อยๆเลยมึงคิดอย่างนั้นปะ
ใช่
เอออาจจะเป็นแบบว่าอาจจะเป็นเกมที่แบบว่าเราอาจจะกลับมาเล่นกันนานๆครั้งนะครับเพราะว่าผมว่าคอนเซ็ปต์เกมค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะกูว่าเกมพวกเกมที่ภาพสวยๆควรเอาเกมนี้ไปเป็นตัวอย่างนะเว้ยเออแต่ทำให้ภาพเป็นสวยมากกว่านี้แบบเป็นเป็นเป็นเกม
เออ
engine สวยๆนะนะก็ใครที่อยากจะเล่นครับก็สามารถเล่นกันได้นะครับกับ Roblox โหมด Door หรือประตูของเรานะก็ขอบคุณน้องที่แนะนำมากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย